สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้ Toilet Tower Defense อัปเดตแล้วนะครับทุกคนเป็นอัปเดตที่โคตรฮานะทุกคนนี่ครับอิตาเลียนอัปเดตครับทุกคนนี่นะฮะ <laughs> ผมตลกมากเลยนะฮะและอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ เพราะว่านี่ครับเขาเพิ่มระบบ สุ่ม buff มาแล้วนะครับทุกคนนี่ฮะเป็นระบบที่ผมอยากให้มานานๆๆๆๆๆมากๆมากๆมากๆแล้วนะครับทุกคนก็คือกว่าจะมานะฮะรอไปกี่อัปเดตก็ไม่รู้เนี่ยนะทุกคนมานะครับผมก็ระบบสุ่ม buff นะฮะก็จะมีเดี๋ยวจะมาเจาะลึกคลิปหลังแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวละครอัปเดตใหม่ดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนนี่ครับ ตรงนี้เลยนะฮะนี่ฮะ นี่โอ้โหหน้าตาแต่ละตัวนะครับก็ตัวละครอัปเดตใหม่มีตัวนี้ครับ ตุงตุง เทลาเลโลทาลาลาอะไร <laughs> ชื่อแต่ละตัวโห โบเนกาอัมบาลาบูโอ้โหเบลอเบลอปาตาติม แล้วก็เป็นกาแล็กซี่ตุงตุงนะทุกคนนี่ฮะมี5ตัวอัปเดตมาแต่ผมมีปัญญาซื้อแค่4ตัวนะครับก็เลยจะมารีวิวแค่4ตัวพอนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มาเรามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะทุกคนมาดูกันเลยนี่เริ่มแรกก็วางนี่ก่อนปั๊บนี่ฮะตัวนี้นะฮะเฮ้ยน่ารักกว่าทุกคนเฮ้ยน่ารักมาก ดูดิฮะเฮ้ยแอนิเมชันโจมตีผมว่าชอบเลยนะมันดีมากเลยแอนิเมชันโจมตีนะดีกว่าของ Toilet เองอีกนะ <laughs> เนี่ยพอเอางานของคนอื่นมาทำเนี่ยโอ้โหมันดูดีเลยเห็นไหม ทีแอนิเมชันของตัวเองนี่กากากนะเกมนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรากดอันนี้แล้ววางตัวละครฟาร์มเงินก่อนนะครับนี่วางเลยปรับ1ตัว แล้วก็ปรับ2ตัวนะฮะ ปรับ3ตัว วางก่อนโอเคได้แล้วนะฮะนี่เป็นตัวแรกนะฮะตุงตุงนะฮะค่าวาง300นะทุกคนนะฮะ damage 2,000ถือว่าแรงมากระยะถือว่าไกลมากนะทุกคน นะฮะตุงตุงคุงตุงตุงคุง เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าขั้นต่อไปจะเป็นไงนะครับ เราลองตุงตุงคุงนะฮะ600 บาทโอ้โหโอเคมาปรับเพิ่ม damage เป็นเท่าตัวทุกคน 4,500 แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นมาอีก3นะฮะแล้วก็ตีไวขึ้นอีกนิดนึงนะฮะนี่ฮะต่อไป 1,200 นะทุกคน มา 1,200 นะขั้น3นะทุกคนตอนนี้นะครับนี่ฮะตีไวขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ damage เป็น 9,000 นะฮะระยะเป็น26นะครับต่อไปนะขั้น4นะทุกคน 2,000 นะครับโอ้โหนี่ฮะตีไวขึ้นแล้วก็ระยะไกลขึ้นแล้วก็ damage เป็น 15,000 แล้วนะครับถือว่าเป็นตัวที่ตีแรงมากเลยนะทุกคนตัวนี้นะฮะต่อไปขั้นน่าจะขั้นสุดท้ายแล้วครับผม 2,400 นะฮะเป็น damage 24,000 นะทุกคนระยะเป็น33นะฮะโจมตีเป็น 0.8 วินะฮะนี่ฮะ ตุงตุงนะตัวตุงตุงนะฮะทุกคนน่ารักมากน่ารักมากนะครับเดี๋ยวเราอัปเกรดบ้านเพิ่มเติมนะฮะเพื่อว่าจะได้ฟาร์มเงินได้ไวๆนะครับ ตัวอัปเกรดฟาร์มเงินตัวนี้เก่งมากเลยนะครับได้เงินไวมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปดีกว่าครับเป็นนี่ครับผมเป็นนี่ผมได้ไปใช้นี่ด้วยนะครับทุกคนผมซื้อมา 2,000 เพชรนะฮะเป็นทาราลาโลเอ้ยทาราเลโลนะฮะ ตัวทาราโอ้โหวงคือกว้างมาก วงคือเวอร์จัดนี่ฮะเดี๋ยวผมขายนี่ก่อนนะปึ๊บขายไปแล้วอ๋อนี่ฮะเดิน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 เข้าไปกัดอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหเนี่ยแอนิเมชันดูดีเนี่ยทุกคนดูดิเห็นไหมแอนิเมชันดูดีจัดเลยนะทุกคนค่าวาง600นะฮะค่าอัพ 1,000 นะขั้นที่2นะฮะก็เป็น damage 7,500นะครับผมระยะเป็น28นะฮะ cooldown เป็น 0.75 วินะฮะทุกคนต่อไปนะ 1,500 นะครับผม เป็นเพิ่ม damage มานะเป็น 13,000นะทุกคน 13,500 นะฮะระยะเป็น32นะครับเป็น0 cooldown เป็น 0.7 นะครับขั้นต่อไป 2,000 นะเป็นขั้น4แล้วนะทุกคน Damage 18,000นะครับผมระยะ36นะฮะแล้วก็ cooldown 0.665 นะทุกคนอัปเกรดไปนะเป็น 22,500 นะครับ ระยะเป็น40นะฮะ cooldown เป็น 0.6 นะครับ ต่อไป 3,000 นะครับตันแล้วครับทุกคน damage เป็น 27,000 นะฮะระยะ40แล้วก็ cooldown เป็น 0.5 วินะฮะก็เป็นตัวหนึ่งที่ ก็ดูดีนะฮะต่อไปครับตัวนี้ครับนี่ฮะ โบเนกา อัมบาราบูนะทุกคนมาลองดูกันว่าเป็นไงโบเนกาอัมบาราบูโอ้ตัวนี้วงแคบมากนะครับ โอ้แป๊บนึงตัวหลุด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  วางตัวนี้คอยป้องกันก่อน โอเคครับก็ 1,500นะฮะ อ๋อเป็นตัวมัน knockback ครับเป็นตัว knockback 1,500 damage เป็น 25,000เลยทุกคนแต่ไม่มีโล่นะไม่มีโล่ป้องกันนะเนี่ย ไม่มีโล่ป้องกันนะอันตรายเนี่ยไม่มีโล่ป้องกันนะฮะ ต่อไปก็เป็น1,500อีกรอบหนึ่งนะครับ damage 50,000นะครับแล้วก็ระยะเป็น20นะครับ cooldown เป็น 2.4 วินะครับแล้วก็สามารถต่อยศัตรูผลักไปได้ถึง9เลยนะทุกคนถือว่าไกลมากนะต่อไป 1,800นะครับผมตอนนี้ damage เป็น 90,000แล้วนะครับทุกคนระยะเป็น24นะครับ cooldown เป็น 2.3 วินะฮะระยะผลักเป็น13นะครับขั้นต่อไป 2,100นะฮะ damage เป็น 120,000นะครับทุกคนระยะเป็น28นะฮะ cooldown เป็น 2.2 วินะฮะระยะการผลักคือ17โหไกลมากนะฮะต่อไปครับเฮ้ยโอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยต่อไป damage 160,000แล้วนะทุกคนตอนนี้นะฮะถือว่าแรงมากเลยนะฮะ ระยะเป็น32นะครับ cooldown เป็น21นะฮะแล้วก็ตัวหลุดชิบหายเลยตอนนี้ แป๊บนึงนะวางตัวละครนี้ป้องกันก่อน ป้องกันไปก่อนตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ป้องกันก่อนปุ๊บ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 โอเค แล้วก็ cooldown เป็นระยะ distance ก็เป็น22นะครับต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับ damage 200,000โอ้ทุกคนแรงมากแต่มันตีตัวเดียวไง damage 200,000นะมันจะผลักได้ไกลมากเลยดูทรงแล้วนะฮะ นี่ครับแล้วก็ระยะเป็น36นะฮะ การกระเด็นไปเป็น27นะฮะต่อไปครับตัวสุดท้ายไฮไลท์ของเรานะโบโบพาตาปิมนะครับผมนี่ครับตัวนี้นะฮะวางเลยปั๊บ ดูซิเป็นไงโอ้โหไม่มีโล่เลยนะแต่ละตัวพวกนี้ รู้สึกว่ามันกากมากเลยนะพวกนี้ <laughs> รู้สึกมันกากจริงนะ โอเคครับอุ้ยวางต้นไม้ได้ด้วยตัวนี้นะฮะนี่ฮะ ตัวละครวางต้นไม้เหรอเนี่ยโอเคฮะโอปาตาปิมนะฮะโอเคค่าอัพ 1,500นะครับผม ค่าอัพ 1,500นะครับ damage เป็น แป๊บนึงนะ damage เป็นมองไม่เห็นน่ะดูสิมันโดนหยุด เดี๋ยวแป๊บนึงรอให้มันหายหยุดก่อนนะฮะ ไม่นะโดนหยุดรัวๆเลยโอ้ no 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 โอเค damage เป็น 17,000นะครับผมระยะเป็น43นะครับแล้วก็ cooldown เป็น 1.75 วินะฮะต่อไป 2,000 นะครับ damage เป็น 45,000นะฮะระยะเป็น50นะครับผม cooldown เป็น 1.5 วินะครับต่อไป 4,000 นะครับผมระยะเป็น damage เป็น 75,000นะครับระยะเป็น57แล้วก็ cooldown เป็น 1.25 วินะฮะต่อไปครับ 100,000นะ damage ครับตอนนี้ 100,000นะฮะระยะเป็น64นะทุกคนแล้วก็ damage เป็น1ขั้นต่อไปคือลด cooldown นะแต่ลด damage ลดกับระยะมาด้วยนะฮะ 8,000 นะครับปั๊บ damage เป็น 90,000นะทุกคนแล้วก็ระยะเป็น61นะฮะส่วน cooldown ก็เป็น 0.75 นะฮะก็ถือว่าตีไวขึ้นเนาะ ต่อไปนะ 9,000 นะครับ เดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้งก่อนนี่ตัวนี้มันแย่งซีนนะฮะต่อไปเป็น 9,000 แล้วนะครับทุกคน ไม่ทำไม damage ลดลงเรื่อยๆเลยวะเนี่ย <laughs> ก็ damage ลดลงนะฮะ ต่อไป10,000นะฮะ damage ลดลงอีกแล้วครับ แต่ตีไวขึ้นนะครับ นี่ฮะ เป็นตัวละครที่ตีไวมากนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ วงโคตรกว้างนะทุกคนดูฮะ วงคือกว้างจัดนะครับ วงคือแบบกว้างจัดเดี๋ยววางตรงนี้แทนแล้วกัน ค่าอัพตัวพวกนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เลยนะทุกคน นี่ฮะ วงคือกว้างจัดเลยนะฮะ เดี๋ยวลองขายดูขายทิ้งไป โอเค ขายทิ้งไปนะฮะ วงคือกว้างจัดเลยนะฮะ นี่ฮะ วงกว้างมาก เสกต้นไม้มาได้ครับ1ต้นนะฮะ เป็น damage เอ้ย ต้นไม้นี้ก็ มีเลือดประมาณ 195,000นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าพอได้พอไปได้นะฮะ โอเคครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ตัวอัปเดตนี้มันปัญญาอ่อนมากเลยทุกคน <laughs> สำหรับผมรู้สึกว่ามันกากมากเลยทุกคน <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์นะฮะ ชอบมากกด sub นะทุกคน ก็ใครที่ เล่นเกมนี้อยู่นะครับ แล้วอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับ เดี๋ยวพี่ๆจะทำคลิปแจกตัวละครนะครับทุกคน ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะทุกคน แต่เดี๋ยวรอให้มันครบ8นาทีก่อนแล้วกัน คลิป8นาทีจะได้เงินเยอะกว่าเดิมนะฮะ ก็เลยต้องรอให้ครบ8นาทีนะทุกคน นี่เป็นไงบอกตรงๆไปเลย <laughs> ระหว่างนี้ผมก็จะจัด โอ้ย ระหว่างนี้ไม่ใช่เลยนี่ ระหว่างนี้ผมก็จะจัดตัวละครวางเพื่อเอาไปถ่าย เขาเรียกอะไรถ่ายเลยนะ ถ่าย เขาเรียกว่าถ่ายปกนะทุกคน ปึ๊บ วางไป อ่ะ แล้วก็ ไอตัวเรานี่วางให้มันหันหน้าอย่างนี้หน่อย ให้มันเห็นล้อนะฮะ ต่อไปฉลาม ปึ๊บ ฉลามวางตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้นะ ตรงนี้ไป ปึ๊บ นี่ครับ 4ตัวนะครับ มีแค่นี้ครับ งบน้อยนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งผมเห็นราคาถูกๆเลยก็ 70,000 gem นะตอนนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดราคาถูกกว่านี้เมื่อไหร่ ผมมีอยู่ 30,000 gem ถ้าเกิดถูกกว่านี้เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะ ตอนนี้ยังแพงอยู่นะครับ ปล่อยไปก่อน ตอนนี้ไม่ไหวนะฮะ นี่แล้วผมก็จะมานั่งตรงนี้ปุ๊บ นี่อย่างนี้แล้วผมก็จะถ่ายรูปเห็นไหมมันก็ไม่ติดผมเลยเห็นไหมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ